ของหมานี่น้อง
น้อยๆเนาะองดงเขาน้อยๆอะพี่
เออ เออ
โอ้ยสภาพทำไมคุณน่าสงสารแท้แล้วให้มานั่งกินดูสิ
มันแกมัน ปวดตีนเว้ย
นั่งก่อนเจ้านั่งก่อนนี่นั่งตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ปวดตีนเองเลย
ขนาดว่าซีนแล้วนะอุ้ย ดูสิเขาจะเป็นยังไง บ้า โอ้โหกลิ่นก็คือสุดยอดอ่ะ อืม ลำบากมากเลยอ่ะ ลำบากที่กูต้องมานั่งเฝ้า
รู้จักหนี
รีบกิน รีบไป ไม่อยากกินหมดอ่ะ
เราจะไปไว้ไหนอ่ะ
หนูจะแอบไว้
เดี๋ยวมันเละนะ
ในตู้เย็นหนูไว้กินพวกหนูอยากไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะพี่ตี
โอ้ไม่ถึงนะ ขนาดมาซื้อเปิดตู้เย็นมาพี่ยังหงายท้องอ่ะ แล้วอีนางมอร์แกนมันจะยอมเหรอ นางสาร
โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ชีวิตทำไมน่าสงสารขนาดนี้ <laughs> ขึ้นตึกไม่ได้ ต้องกินให้หมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกินไม่หมดอ่ะ แฟนก็ไม่ให้เอาขึ้นตึกอ่ะทุกคน เพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าทุเรียนกลิ่นทุเรียนแล้วเขาคิดว่าเป็นแก๊สรั่วนะคะ เขาก็แจ้งอันนี้เนาะ ช่อก็อยากจะเก็บไว้กินสักวันสองวัน กลิ่นน้องคือแบบ เรากินได้ไง แต่คนอื่นเขากินไม่ได้อะ แมงวันแมงวี มึงอย่าเตะบอลมานี่นะ อยากให้ฝรั่งเข้าใจทุเรียน <laughs> เด็กน้อยมองหน้า กลิ่นอะไรวะ <laughs> น่าสงสารมากทุกคน สงสารตัวช่อเองเนี่ย ถ้าอยู่ที่ไทย ซื้อตรงนั้นกินตรงนั้นเลยนะคะ เมื่อกี้ก็กินที่ข้างหลังร้านเขาแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากเก็บไว้ ดูแม่เขานี่เดียวนะคะ ก็เลยเอากลับมา แฟนบอกว่าห้าม เอาขึ้นมาบนบ้าน ก็เลยได้นั่งกินตรงนี้ค่ะ มีถุงมาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ขนาดหมายังจาม <laughs> ฉันจะร้องไห้เลย หมาเดินผ่านหมายังจามอ่ะทุกคนคิดแค่นี้พอ